สวัสดีนะคะ พบกับช่องสาวกสิน พี่น้องว่าสิไปบ้านยีหลาปรากฏว่าได้ตามเวรด่วน ถือตามเวรด่วนซ้ำต้องขึ้นเวรคืนนี้เที่ยงคืนเพราะว่าบ่มีคนขึ้นนะคะ ก็เลยจะต้องขึ้นเวรมื้อแลง แล้วทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสมา พี่ฟ้ารุ่ง
จ้าใครน่ะ
อ้าวตอนนั้นมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
อะไรนะ
ตอนนั้นคลินิกมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
อ๋อฉันซื้อใหม่จ้าฉันย้ายมา
ป้าดเศรษฐีค่ะคักเด้อนี่เด้อ
มากินข้าว
เอาเลยจ้า
แล้วแบบป้า
อันนี้ซื้อใหม่
จ้าซื้อใหม่เพิ่งขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งไม่ถึงเดือน
อันนู้นล่ะ อันนู้นก็ยังเป็นบ้านเหมือนเดิม
อันนั้นปล่อยให้เด็กเช่านะคะ
ป้าดเศรษฐีค่ะคักตัวนี้ไหม ก็ว่าอยู่เอ้ยหรือว่าค่อยเข้าผิดฝั่งไปวะ
ไม่ฝั่งเดียวกันมากินข้าว
<laughs> เอาเลยจ้า เอาบ่เหลือปองยางเลยตัวนี้ ชิบชิบโอ้ยมีแต่ลังม่วง วันนี้เรามาหาคณะสีม่วง ไม่ไปได้อยู่ วันนี้เรามาหาพี่บอสจีเทคอลังการเออสักแค่ยางมาช่องนี้ พี่บอสอยู่เต็นท์ไหนคะ พี่บอสอยู่เต็นท์ไหน เรามาบุกเอานึกว่าช่างแต่งหน้าที่ไหน นึกว่าช่างแต่งหน้าที่ไหนมากับแฟน
อ้าวใคร อุ้ยมีแฟนงงมาก
อุ้ย
งงมากมีแฟน
ป้าดอยากมาดูเวทีไง
อ๋อเอาแล้วเข้าไปข้างหลังเลยเหรอ
อ๋อวันอันนี้เข้ามาข้างหลัง แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูเวทีอยู่
ก็แจ้งนะ
จะซอดแจ้งอะไรน้องขึ้นเวรเที่ยงคืน
โยนเพื่อนกอดก่อนโยนเพื่อนกอดก่อน
ขึ้นเวรเที่ยงคืน
แรกเลย
แลกไม่ได้แล้วป๊อดมีช่างแต่งหน้าส่วนตัวด้วยอ่ะ
ทำทุกอย่าง
ขึ้นกี่ทุ่มคะพระเอกขึ้นกี่ทุ่ม
คือ
4 ทุ่มครึ่งเหรอ ไม่มีเต็นท์เหรอคะ
ไม่มี
ไม่มี นึกว่ามีเต็นท์ส่วนตัว
ไม่มี
โอ้ น้องแทนอยู่ตรงไหนคะเนี่ย น้องแทนน่าจะมีเต็นท์เนาะ อันนี้ใส่ชุดก่อนใช่ไหมค่อยมอบ
ใช่ต้องนู่นเลย
เอาข้างหน้าเหรอ 4 ทุ่ม แฟนจะให้อยู่ไหมล่ะ 4 ทุ่ม
อืม
<laughs> โอ้ยเนาะ
นึกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนฟอนถึงเช้า
โอ้ย
เมื่อคืนก็ดิวอยู่เป็นเพื่อน
เหรอ เห็นดิวไปประกาศช่วยอยู่
แต่ดิวอยู่เป็นเพื่อนถึงเช้าถึงเช้าเลย
ร้องเพลงอะไรนี่ขึ้นไปเนี่ย
อ้าว
เพลงหากินบ่
โอ้ย ต้องลุ้นแล้วเนาะต้องลุ้นแล้วเนาะ
ป้าด
ไอ้ฟ้าไม่มาเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้บอกฟ้าว่ามานี่นะ
อ้าว
ป้าด หน้าเนียนมาก
บางวันก็บางวันก็ไอ้อะไรนะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
บางวันก็ค้ำบางวันก็ลอย
ไม่ลอยนุ้ยแอบถามพี่ตองนี่แหละว่าบอสมาหรือยัง
อ้าวเหรอพี่ตองเป็นสายลับเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่ พี่ตองเป็นสายลับให้ พี่ตองบอกว่ามาแล้ว
ตอง
ถ้าไปทางนี้มีทางเข้าไหมนี่ หรือว่าต้องไปเข้าข้างหน้าเหมือนเดิม
มันน่าจะปิดแล้วนะ
น่าจะปิดแล้ว เวทียาวเท่าไหร่นี่วันนี้
วันนี้เวทีแบบ ไม่เต็มสูบ ลงไม่ได้
ไม่เต็มสู่
อยู่ถึงเช้านะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
อยู่ถึงเช้านะ
ล่ำบ่เดี๋ยวนี้ล่ำบ่
โอ้ลำตัวเนาะ
บ่
มีก้อนลำพูดแล้ว
ป๊าด
โอ้ไม่ธรรมดาแล้ว
สุดยอด
แต่เขาให้ออกนู่นฉากเก้าฉากสุดท้าย
ที่ไม่มีคนดูแล้วบ่
บอแมน
หรือคนหลับแล้วบ่
มันบอฮอด
<laughs>
<laughs> มันเช้าก่อน
มันเช้าก่อน
อยู่ถึงเช้านะอยู่เพื่อนหน่อย
จะไปขึ้นเวร
ไอ้ตั้มก็นอนแล้วเนี่ย
แล้วพี่ตั้มขึ้นไหม
ตั้มขึ้นอยู่ ขึ้นติดไฟ
แต่ว่าอยู่นี่นะเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะ ใช่ เพราะว่าเนี้ยก็คือแต่ว่าแรก ๆเขาจะยังไม่มีคน แต่ว่าเขาจะมาดึกๆก็คือผับปิด
นี่เที่ยวดึกเหรอ
ใช่ ผับปิดเขาจะมาเลย บางคณะน่ะเก็บบัตรถึงตี 3ตี 3มั้ง
บอกว่าตี 3
ใช่
อยู่เพื่อนหน่อย
โอ้ยอยากอยู่เป็นเพื่อนเด้ ขายเวรไม่ได้นี่แล้ว
รีเจนซี่ช่ำ
อุ้ยอย่าว่าไม่ดื่มแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวจะบอกพี่ตั้มนะถ้าดื่มน่ะ <laughs> อุ้ยหน้าสวยจริงๆ หน้าเนียนมาก
ๆเห็นไหม
เนียน
ช่างฝีมือเนาะ
ไม่ใช่ไปทำมาเยอะหรอ
อุ้ย <laughs> ไม่เท่าไหร่เอง ต่อไปนิดเดียว
สะอ่อนเด้
ไหนอะแฟนอยู่ไหนอะ
นู่นอยู่นู่น
มีแฟนแหม
แหม
เกินไปนะ
โอ้ยกับว่าน้ำมูแปลงสั้นละ
โทรชวนพี่ฟ้ามาอยู่เพื่อนหน่อย
เหรอ เดี๋ยวโชว์ให้ว่าให้มาอยู่เป็นเพื่อนบอสหน่อย
เออมากินเหล้าเมาๆแล้วก็นางก็ฟ้อนมันหวาน
เออ พรุ่งนี้วันทำงานของนางไม่แน่ใจนะว่านางจะ
โอ้ใช่เป็นวันธรรมดา
ใช่ บาสเนียน
มาให้กำลังใจด้วยนะครับเกรียงไกรสารสินนะครับวันนี้อยู่ที่ วัดอะไรนะ
วัดจุมพล
วัดจุมพล
บ้านขามเรียง
บ้านขำเลียง
ถ้าขามเรียงเขาจะรู้เลยว่าเขาจะมาที่นี่
ต้องวัดนี้เท่านั้น
ใช่ต้องวัดนี้เท่านั้นใช่แล้วเขาเที่ยวดึกด้วย ใช่จะมีเที่ยวดึกก็คือมีที่นี่แล้วก็อุดรเนาะถ้าเป็นเที่ยวดึก
ใช่อุดรก็ดึก
ใช่อุดรเขาจะมาดึกอันนี้ก็มาดึกเหมือนกัน
อ่ะใครมา เอ้าสวัสดีครับ โอ้อ้าวสวัสดีครับ
บาสให้ตัวแต่งหน้าแล้วแล้วแขกมาแล้ว อันนี้คือเบื้องหลังของเกรียงไกรอิสานศิลป์นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ครับ
เวทีทีมพี่เอ็ดดี้น่าจะ ไปพักแล้วหรือเปล่าโอ้ยังอยู่
อ๋อตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
นะคะ
ดูหน่อย
เลยก็ได้นะคะ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าถ่ายรูปตรงสีขาวเลย
อ๋อเหรอครับ มันสามารถทำได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็น
ผมขอเช็ดเลนได้ไหม
อะไรนะ
ผมเช็ดเลนได้ไหม
อ๋อได้ได้
โอเค อ๋อนี่คือกดวิดีโอแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรแล้วทีนี้เวลาเราถ่ายเรากดสีขาว
อ๋อเหรอมัน
เพราะว่าทำคลิปด้วย
บอสจำหน้าไม่ได้เมื่อกี้
17มันดีอย่างนี้นี่เองเนาะ <laughs>
เออ เปลี่ยนเลย
ช่อดอกไม้สวยมากนะครับ เป็นช่อดอกไม้ สีของเกรียงไกรอิสานศิลป์นะครับ สีม่วงนะครับ สวยมาก นี่ เดี๋ยวรอส่ง
ยาสลบป่ะฮะ สลบไปกี่ชั่วโมง
อันนี้เป็นบอสนะครับบอสทั้งสองท่านนะครับผม
8 ที บอส10 ชั่วโมงครึ่ง
น่ารักมาก
ครึ่งเพราะว่า ใช่ คือเรื่องของเรื่องคือ หมอบอกว่าสภาพหนักก็เลยต้องนานๆหน่อย คือเจ็บทีเดียวเลย ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบทรงเกาหลีก็ไป แต่ถ้าเกิดเอเชียต้องประเทศไทย
เวทีใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
มากมากอ่ะ
กว้างมาก เทียบแบบ
ประมาณกี่ชั้นเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับ
3-4ชั้นป่ะตึก สุดยอดสุดยอด
ตั้งจานดาวเทียม
อืม
จ้างจานดาวเทียม รับสัญญาณ
โอเค
ยางจ้า มาถ่ายรูปเสร็จนะ
ครับผม
แล้วเราก็
ถ่ายรูปนะครับ ขอเชิญบอสตั้มด้วยครับ โอเค ครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง โอเคอีกรูปหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ก่อน หน้าดุนจ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้ยไม่ยอม เดี๋ยวนุ้ยต้องไปรอ
iPhone 17ด้วยเหรอ
17 ใช่
แรงมากสีส้ม ชาม
พี่บอสใช้อะไร ยังไม่17เหรอ
iPhone 6 พัท
พ่อใช้แล้วนะ
6พัท
โอ้ยอย่าว่า
จริง โอ้
สุดยอด
มาไหมฟ้ามาไหม
นางอยู่ไอ อยู่โรงพยาบาลนางอยู่
อ้าวเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนุ้ยโทรบอกอีกทีหนึ่ง
ไม่มี